รอจนถึงแปดชั่วโมง ทุกคนเคยไหมคะ เครื่องบิน delay ปล่อยให้เรารอถึงแปดชั่วโมง ถ้าใครทำยอดได้สูงสุดเราจะได้รับรางวัลไปเที่ยวสเปนนะคะ
ว่านั้นสิ ฉันมาอยู่ที่นี่ ยี่สิบ ปีแล้วเธอ เธอบ้านหลังเนี้ยผู้หญิงนะ ไม่เคย
ไม่ใช่ดูถูกสิบยูโรนะ แต่สิบยูโรทานอะไรได้ ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ เจอกันในรถอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้แหม่มได้ออกไปส่งยาหม่องให้กับพี่ๆเพื่อนๆแล้วนะคะ เตรียมตัวจะปั่นจักรยานไปไปรษณีย์นะคะ พายุก็มาฝนก็มา คือหลายหลายบรรยากาศในวันเดียวกันเลยนะคะ หลายฤดูกาลในวันเดียวกันเลยนะคะ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนเดี๋ยวพายุนะคะทุกคน วันนี้พูดถึงเรื่องพายุวันนี้เดี๋ยวแหม่มจะมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนฟังเกี่ยวกับนั่งเครื่องบินตอนที่พายุเข้านะคะ เป็นนาทีที่ระทึกใจมากๆเลยนะคะ แหม่มคิดว่าแหม่มไม่ได้มีชีวิตมานั่งอยู่ตรงนี้อีกแล้วนะคะ ในวันนั้น เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ ทุกคนก็เมื่อปี สองพันสิบเก้า นะ ช่วงเดือนมีนาปี สองพันสิบเก้า แหม่มได้บินไปสเปนนะคะ แล้วก็บินกลับมาเยอรมันแต่เดี๋ยวก่อนที่แหม่มจะไปเล่าเรื่องนาทีระทึกใจตอนที่นั่งเครื่องจากสเปนกลับเยอรมันเมื่อปี หนึ่งเก้า นะคะ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวแหม่มมาเล่าเรื่องนี้นิดนึงนะ ตามที่แหม่มเคยเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังไปว่าแหม่มเนี่ยทำงานที่โรงแรมนะคะ แหม่มเป็นกุ๊กอาหารเช้าที่โรงแรมเชอราตันที่เยอรมันนะคะแล้วเมื่อปี สองพันสิบแปด เนี่ย แหม่มก็ลาออกแล้วก็เก็บกระเป๋าทุกอย่างกลับไปเมืองไทย ตั้งใจจะไปอยู่เมืองไทยแล้วก็อยู่ไม่ได้ จากนั้นแหม่มก็กลับมาที่เยอรมันอีก พอกลับมาถึงแล้ว แหม่มก็ตั้งใจหางานอีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่อยากไปทำงานที่โรงแรมแล้วนะคะ แล้วก็ไม่อยากทำงานเต็มเวลา แล้วก็ไม่อยากทำงานครึ่งวันด้วยนะคะ ที่เยอรมันเนี่ยเราจะมีพาร์ทไทม์หลายแบบนะคะ พาร์ทไทม์ที่ที่เมืองไทยแหม่มไม่รู้ว่ามีแบบไหนบ้างเนาะ แต่ที่เนี่ยทำงานเต็มเวลาก็คือ แปด ชั่วโมงนะคะ ทำงานครึ่งวันก็คือ หก ชั่วโมงนะคะ ก็คือพาร์ทไทม์เนาะ ที่เยอรมันเรียกว่า Teilzeit ก็คือ หก ชั่วโมง หรือ ห้า ชั่วโมงนะคะ ห้า ชั่วโมงก็เป็นไปได้ก็คือต่อวันนะ ห้า ชั่วโมงหรือ สี่ ชั่วโมงก็มีนะคะ ต่อวันนะคะ ก็นับไปว่าเดือนหนึ่งในสัญญาว่าจ้างเนี่ย เขาให้เราทำกี่ชั่วโมง อาจจะทำ สี่สิบ ชั่วโมง แปดสิบ ชั่วโมง หนึ่งร้อย ชั่วโมง ก็แล้วแต่อยู่ในสัญญานั้นนะคะ เขาก็จะแบ่งงานว่าทำวันละกี่ชั่วโมง อาทิตย์ละกี่วัน ทีนี้ตอนที่แหม่มกลับมาจากเมืองไทยนะคะ แหม่มก็ไม่อยากไปทำงานเต็มเวลา แปด ชั่วโมง ซึ่งแหม่มต้องดูแลคุณสามีด้วย แล้วต้องแบ่งเวลา และอีกอย่างหนึ่งก็ไม่อยากทำงานเต็มเวลาแล้วเนาะ ก็ทำไม่อยากทำหกชั่วโมงด้วยหกชั่วโมงก็ต้องไปทุกวันนะคะ หกชั่วโมงก็คือวันละหกชั่วโมงหยุดอาทิตย์ละสองวัน ก็คือใช้เวลากับการทำงานเยอะไปอีก ก็คือไม่มีเวลาดูแลสามีอีก ก็เลยเลือกที่จะหางาน ที่ทำแค่ เดือนละสี่สิบชั่วโมงนะคะเดือนละสี่สิบชั่วโมงเขาก็จะแยกให้แหม่มในแต่ละวันว่าวันละกี่ชั่วโมงเขาก็ไม่ได้กำหนดในสัญญาว่าวันละกี่ชั่วโมงเขากำหนดว่าเดือนหนึ่งสี่สิบชั่วโมงถ้าเกิดว่าวันหนึ่งแหม่มทำห้าชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็รวบรวมกันไปนะว่ารวมแล้วครบสี่ชั่วโมงก็ หยุดในเดือนนั้น แต่ถ้าวันไหนที่ฉุกเฉินเขาเรียกเข้าไปทำงานก็ถือว่าเป็น โอ ที โอ ที นี้ไม่ได้เงินนะคะ ก็จะได้เป็นวันหยุดไปหรือถ้าเราทำ โอ ที ไว้เยอะๆเดือนหน้าสมมุติว่าเดือนนี้ทำ โอ ที เกินตั้งสามสิบชั่วโมงเนี่ยเดือนหน้าแหม่มก็ทำงานแค่สิบชั่วโมงเองก็อาจจะทำแค่สองวันนี่ก็คือเรื่องการทำงานแล้วแหม่มกลับมาจากเมืองไทยก็ไปสมัครงานที่ร้านขายรองเท้านะคะแหม่มก็ไม่อยากไปทำที่ร้านขายเสื้อผ้าแหม่มไปทดลองงานแล้วรู้สึกไม่ happy มันมันอืดๆมันฝืดๆมันเฉื่อยชาเพราะว่าแหม่มมาจากงานที่ต้องวิ่งต้อง action อยู่ตลอดเวลานะคะเป็นกุ๊กอาหารเช้านะเวลาแขกเข้าทีเดียวสามร้อยคนเนี่ยเดี๋ยววันหน้าแหม่มจะมาเล่าให้ฟังนะเรื่องงานของเอ่อ เรื่องงานที่โรงแรมตอนเป็นกุ๊กอาหารเช้าอยู่ที่โรงแรมเนาะที่จะไปทำงานที่ร้านรองเท้าเพราะว่าเวลามันให้นะคะแล้วก็เออมันแตกต่างแล้วก็ได้ทำหลากหลายด้วยนะคะที่ร้านรองเท้านะเขาจะสอนให้เราวัดเท้าเด็กนะคะแล้วเขาก็จะสอนให้รู้จักรองเท้าว่าประเภทไหนลุยน้ำได้ประเภทไหนโดนน้ำได้โดนน้ำไม่ได้โดนฝนได้ลุยหิมะได้อะไรเขาเรียกว่า wasserfest wasserdicht อะไรประมาณนี้อ่ะโอเคเลือกร้านรองเท้าจากนั้นพอเข้าไปทำงานร้านรองเท้าได้สักพักหนึ่งนะคะ เขาก็มีการแข่งขันว่าสาขาไหนนะคะที่ทำยอดขายได้สูงสุดก็จะได้รับรางวัล ทุกคนที่อยู่ในสาขาเลยนะไม่ว่าจะมีกี่คนตอนนั้นเรามีกันเป็นสิบคนนะคนที่สาขาของเรานะคะถ้าใครทำยอดได้สูงสุดเราจะได้รับรางวัล ไปเที่ยวสเปนนะคะไปเที่ยวสเปนสามคืนนะคะสามคืนสี่วันสามคืนเรียกว่ามายอร์กาหรือมาลอร์กานะคะที่เยอรมันเราเรียกมายอร์กานะที่อื่นเรียกยังไงไม่รู้เนาะมาลอร์กา หลายคนอาจจะว่าน้อยจังแค่สามคืนสี่วันทุกคนคะเราต้องปิดสาขาเพื่อไปเลี้ยงฉลองกันเลยนะคะซึ่งรายได้สามวันนั้นขาดรายได้สามวันนั้นนะคะแต่สาขาของแหม่มวันนั้นไม่ปิดนะคะเพราะว่ามีคนหนึ่งเขาเป็นรองผู้จัดการสาขาเขาบอกว่าเขาไม่อยากไปเขาสละสิทธิ์เขาไม่อยากไปทีนี้ บอสของสายนี้นะคะก็บอกว่าโอเคถ้าเธอไม่ไปเธอเปิดร้านได้ไหมแล้วโอเคยินดีสรุปว่าวันนั้นเราก็ไม่ได้ปิดร้านแต่เราได้ไปกันสิบกว่าคนนะคะ เราได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ สาขาของเราที่เยอรมันได้รับรางวัลชนะเลิศ คือร้านรองเท้านี้มีทั้งออสเตรีย มีทั้งเยอรมัน มีหลากหลายสาขามากเลยนะคะ เป็นของเยอรมัน ออสเตรียก็ได้ไปหนึ่งทีมนะคะ ที่ได้ ที่ได้ชนะเลิศในเยอรมันก็ได้ไปหนึ่งทีม และเราก็ได้ไปมายอร์กากันนะคะ ตอนนั้นเป็นช่วงต้นต้นเดือนมีนานะคะ เยอรมันก็ยังหนาวอยู่ ที่มายอร์กาก็ยังหนาวอยู่ แต่มันไม่หนาวเหมือนเยอรมัน มันหนาวแบบสลับแดดสลับหนาว เราไปตอนนั้นก็ก็ยังลงว่ายน้ำในสระข้างนอกไม่ได้นะคะ ก็หนาวประมาณนั้นอยู่ เขาให้เราไปอยู่โรงแรมดีมากๆเลยนะคะ ห้าดาว ถ้าใครรู้จักโรบินสันคลับเนาะ ก็ไปอยู่ที่โรบินสันคลับ คือ ทุกอย่างอย่างดีหมดเลย มีอย่างเดียว ที่ low cost <laughs> ทุกอย่างแบบ high หมดเลย ทุกอย่างแบบว้าวหมดเลย แล้วก่อนที่เราจะไปนะคะ เขาก็จะส่งรหัส คือรหัสการใส่เสื้อผ้านะว่าวันไหนแต่งอะไร วันไหนมีกิจกรรมอะไร วันไหนสีอะไร ทีมอะไร เขาก็จะส่งมาให้เรานะคะ ว่าวันที่เราไปถึงวันนั้นทีมเป็น ทีมอะไรนะคะ ก็จะมีสีแดง สีดำสีขาวนะคะ ก็จัดกันไปแบบเต็มที่เลยนะคะ ไม่เฉพาะแต่คนไทยนะคะ ไม่เฉพาะแต่ผู้หญิงไทยหรือสาวไทยของเรานะคะ ที่จะแข่งขันกันในการแต่งตัวที่จะไปโอ้อวดกันในงานเลี้ยงพนักงาน หรือว่างานรับรางวัลอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อนร่วมงานฝรั่งที่แหม่มทำร้านรองเท้าเนี่ยก็เช่นกันเลยนะคะ ลงทุนต่อขนตาทำผม ขัดหน้าคือคือทุกอย่างจริงๆ จัดเต็มมากซื้อเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะคะ และแหม่มก็เป็นเอเชียคนเดียวนะคะ หัวดำคนเดียวอยู่ในร้านนี้นะคะ ก็ไม่ยอมน้อยหน้านะคะ งัดออกมาเหมือนกัน <laughs> แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ สามีของแหม่มนะ เขาสายแฟชั่นนะ เขาเป็นคนเลือกชุดให้ว่าอ่าโอเค วันนี้แบบนี้ใส่อย่างนี้นะ ใส่ชุดนี้นะ ถือกระเป๋านี้นะ รองเท้านี้นะ แต่งหน้าไม่ต้องเยอะนะ ก็คือ train ไปให้ทุกอย่างไม่ให้น้อยหน้าฝรั่งนะคะ ทุกคน และแหม่มบอกว่าทุกอย่างเขาให้ดีหมดกินอยู่หรูดีหมดทุกอย่างที่ low cost อยู่อย่างหนึ่งก็คือ บินกับสายการบินที่ ไม่แพงมากอันเราก็ได้ไปกับสายการบินนี้ซึ่งซึ่งราคาไม่แพงนะคะ เพราะว่าอะไรเราไม่สามารถเลือกเวลาได้นะคะ ก็จะไปตามที่เวลาเขาระบุมา แล้วทางบริษัทเนี่ยเขาจ่ายให้ซึ่งพนักงานก็เยอะเนาะเราต้องไปบินวันนั้นรู้สึกจะตีสี่นะคะ คือเช้ามากๆเลยตีสามตีสี่เนี่ยจำไม่ได้แล้วประมาณนี้นะคะ ซึ่งเราบินจากเนี่ยแหม่มบินจากเมืองที่แหม่มอยู่เนี่ยนะคะ บินตรงเลยแล้วไปลงที่มายอร์กาเลยนะคะ ไปถึงยังมืดอยู่เลยนะคะ ทุกคนคิดดูว่าเช้าขนาดไหน ถ้าเกิดว่าเราบินให้สายกว่านี้อีกนิดนึงราคาค่าตั๋วมันก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่คนบินกันเยอะ แล้วช่วงที่เราบินเนี่ยก็คือช่วงที่คนบินไม่เยอะทุกอย่างราบรื่นดีหมดเลยนะคะ บินไปถึงมายอร์กาก็มีรถมารอรับพวกเราอยู่แล้วนะคะ เป็นรถบัสนะคะ รถบัสซึ่งไม่ใหญ่นะ มารอรับพวกเราอยู่แล้ว พวกเราก็ไปกันเป็นสิบคนนั่นนะคะ เด็กฝึกงานก็ได้ไปนะคะ เด็กนักเรียนฝึกงานก็ได้ไปแม่มทำงานแค่ สี่สิบ ชั่วโมงต่อเดือนก็คือเป็นพนักงานที่เยอรมันเรียกว่า Aushilfe นะคะ ก็คือทำงานแบบ mini job mini mini จริงๆ ก็ได้ไปนะคะ ก็คือไม่แบ่งชั้นวรรณะได้ไปกันหมดเลย เราก็ไปถึงมายอร์การถก็มารอรับอยู่แล้วนะคะ ก็จัดการลงชื่ออะไรเสร็จเรียบร้อยรถก็พาเราไปส่งที่โรงแรมนะคะ โรงแรมนี้นะอยู่ห่างจากตัวเมืองห่างจาก แหล่งที่ผู้คนเดินพลุกพล่านคือเป็นส่วนตัวมากๆ เป็นที่ส่วนตัวเป็นโรงแรมที่มีทุกอย่างอยู่ในนั้น เราไม่จำเป็นต้องออกไปไหน มีดิสโก้ มีร้านอาหาร มีสระว่ายน้ำ มีร้านนวดช้อปปิ้งได้คือทุกอย่าง ถ้าใครเคยไปพักโรบินสันก็อาจจะรู้เนาะ ว่าแม่หมายถึงยังไง มีทุกอย่างก็คือทุกอย่างจริงๆ คุณอยู่ในนั้น คุณเล่นเทนนิสได้ คุณเล่นกอล์ฟได้ คุณว่ายน้ำได้ คุณ entertain ได้ คุณพักผ่อนได้คือทุกอย่างเลยอยู่ในนั้น คือไม่จำเป็นต้องออกไปไหน และโรงแรมนี้ก็เลยตั้งอยู่เดี่ยวๆ อยู่อยู่นอกเมืองไป ถ้าเกิดว่าเราเมืองเนี่ยเราต้องเรียกแท็กซี่ออกไปนะคะ
เข้าจาก
เซลล์ก็ถามว่า เราต้องการทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง เซลล์ก็มีให้เลือกนะคะว่า เราอยากจะออกไปเที่ยวข้างนอกไหม ภาษาเยอรมันเรียกว่า Ausflug ก็คือออกไปเที่ยวกันด้านนอกไปชมบรรยากาศวิวทิวทัศน์การเป็นอยู่ของเมืองนี้ที่เราไปนะคะแหม่มอยากเห็นข้างนอกว่ามันมีอะไรบ้างแหม่มเนี่ยเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นนะทุกคน แต่ไม่ใช่ว่าอยากรู้อยากเห็นเรื่องชาวบ้านไปชะเง้อบ้านโน้นบ้านนี้ว่าเขาทำอะไรนะ พูดเรื่องชาวบ้านเนี่ยมัน อ่าบางคนบอกว่าแหม่มนินทาชาวบ้านนะมานินทาออกสื่อนิสัยไม่ดี จริงๆแล้วเรื่องที่แหม่มเล่าเนี่ย ส่วนมากเนี่ยตัวแหม่มเองไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆด้วย คือจะคิดว่านินทาเขาเหรอ มันก็ไม่ใช่นะสำหรับแหม่มนะ ถ้านินทาเนี่ยดูบ้านนั้นสิ ฉันมาอยู่ที่นี่ยี่สิบปีแล้วเธอ เธอบ้านหลังเนี้ยผู้หญิงนะ ไม่เคยออกไปทำงานไปทำงาน
จะออก
ไม่เคยปั่นจักรยาน ไม่เคยออกไปเดินเล่น อยู่แต่ในบ้าน เธอทำอะไรรู้ไหม เช็ดหน้าต่างกวาดขยะถูอยู่นั่นแน่แล้วฉันก็ส่องหน้าต่างจากบ้านฉันเห็นเธอทุกวัน พอตกเย็นมาประมาณสี่โมง สามีของเธอก็เลิกงาน แล้วก็ซื้อของกลับมาบ้านทุกอย่างเลยนะ กระดาษเช็ดก้นอาหารกระป๋องผลไม้ เธอก็ยืนอยู่ที่หน้าต่างแล้วก็รอดูสามีของเธอซื้อของให้ นี่ นินทา โอเค มาถึงเรื่องไหนแล้วเห็นไหมโอ้ยอย่าพาออกนอกเรื่องสิหลายคนก็บอกว่านินทาชาวบ้านนะไม่ใช่นินทา
นั่นแหละ
แล้วเมื่อกี้แหม่มพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะ โอ้ยออกนอกเรื่องจนลืมเลยเห็นไหมอ่ะ เราก็ไปถึงที่โรงแรมนั้นนะคะเอ่อเซลล์ก็ให้เราเลือกว่าเราต้องการอะไร แล้วแหม่มกับเพื่อนๆอีกสามคนนะคะ เลือกที่จะ ไปดูบรรยากาศข้างนอก ไปชมเมือง ไปเที่ยวข้างนอก อยากไปเห็นข้างนอก เพื่อนบอกว่าอ่ะโอเค
เพื่อน
ถ้าใครจะไปเที่ยวเดี๋ยว ถ้าอย่างนั้นเซลล์จะเช่ารถ แล้วจะขับเอง
โอเคแหม่มก็ลงรีบลงชื่อก่อนใครเลยนะคะแหม่มอยากไปเห็นแหม่มไม่อยากอยู่แต่ในโรงแรมเพราะว่าถ้าอยู่แต่ในโรงแรมเนี่ยเราไม่ต้องบินไปไกลขนาดนั้นก็ได้แล้วในโรงแรมเนี่ยเราก็อยู่แน่นอนอยู่แล้วตอนเช้าตอนเย็นเนาะเราค่อยไป entertain แต่กลางวันเนี่ยแหม่มอยากเก็บเกี่ยวข้างนอก และหลังจากนั้นเราก็ได้ไปพักกันที่โรงแรมนั้นอย่างสนุกสนานส่วนแหม่มกับเซลล์แล้วก็เพื่อนคนอื่นก็ขับรถไปเที่ยวกันทั้งวันเลยนะคะสนุกมากๆสวยมากๆแหม่มชอบมายอร์กานะคะหนึ่งบินไม่ไกลจากบ้านแหม่มนะคะสองบรรยากาศอากาศดีสามแหม่มชอบอาหารการกินของที่นั่นด้วยนะคะและเพื่อนร่วมงานแต่ละคนนะคะก็มีการแข่งขันกันนะคะถ้าใครสนิทกับบอสมากคือบอส ในกลุ่มเราในในตอนนั้นก็คือเซลล์นะคะแต่บอสในสาขาเนี่ยก็คือผู้จัดการสาขานะคะ ผู้จัดการสาขาของแหม่มเนี่ย ขี้อิจฉา แหม่มว่าที่แหม่มได้ออกจากงานที่นั่นก็ก็เพราะเรื่องนี้เดี๋ยวแหม่มค่อยเล่าเนาะพอไปเอ่อที่โรงแรมนะคะตกเย็นเราก็แต่งตัวแข่งกันสุดๆเสื้อผ้ากระเป๋านะคะจัดเต็มมากยี่ห้ออะไรขุดกันออกมา
นั้น ค่ะ
แต่รองเท้าทุกคน เราทำงานร้านขายรองเท้าใช่ไหมคะ ทุกคนก็จะเอารองเท้าที่ซื้อจากที่ร้านนะคะเอาออกมาใส่กัน ทีนี้ด้วยความที่แหม่มเป็นพนักงานใหม่แล้วแหม่มก็เท้าเล็กตัวเล็กเท้าเล็กกว่าใครตัวเล็กกว่าใครเลยนะคะแต่อายุแทบจะมากกว่าใครในสาขานะคะทุกคนแหม่มยังไม่มีรองเท้าชูรองเท้าส้นสูงที่แบบดูหรูดูดีดูแพงจากร้านนั้นแต่แหม่มซื้อเป็นรองเท้ากีฬาเป็นส่วนมากตอนที่แหม่มเข้าไปทำงานที่ร้านนี้แหม่มได้ราคาพนักงาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแหม่มจะชอบซื้อรองเท้ากีฬานะคะ ทีนี้แหม่มใส่อะไร มาต่อกันคลิปหน้านะคะทุกคนคลิปหน้าเนาะกี่โมงแล้วอะ มันยังไม่ถึงนาทีระทึกใจเลยนะเอาเล่าต่อ ทีนี้แหม่มก็ไม่มีรองเท้าส้นสูงรองเท้าหรูดูแพงจากร้านนี้นะคะแต่แหม่มมีของเซนโซ ของเซนโซรู้จักใช่ไหมคะที่ซื้อมาจากเมืองไทยเวลาแหม่มกลับเมืองไทยแหม่มชอบซื้อของเซนโซเพราะว่า เขาใส่สบายเท้าเขาพอดีเท้า คือเขาเหมาะกับเท้าแหม่มอะเออจะไปขนซื้อมาทีละสี่ห้าคู่หลากหลายแบบนะคะแล้วก็เอามาใส่ฤดูร้อนที่นี่หรือว่าเวลามีงานอะไรที่กินหรูอยู่แพงอะไรประมาณนี้นะคะหลายคนก็จะมองอู้เธอซื้อรองเท้ามาจากไหนเออยี่ห้อนี้ไม่รู้จักและนี่ก็เป็นความภาคภูมิใจเออสิ่งที่เธอไม่รู้จักนะคือสิ่งที่ว้าวแล้วสำหรับฉันนะคะทีนี้ในวันกลับค่ะทุกคนกลับเช้ามืดอีกเหมือนกันทุกคนเพราะว่าตามที่บอกไปนะคะเราบินกับ
แหม่ม
low cost นะคะค่าตั๋วก็ไม่แพงมากก็ลากกระเป๋าอะไรไปเช็คอินเสร็จทุกคน เช็คอินตอนตีห้ากว่าๆแล้วก็รอเครื่องที่จะบินที่จริงเนี่ยเครื่องเขาจะออกหก เจ็ด เจ็ดโมงเช้านะแหม่มจำไม่ค่อยได้แล้วแหม่มแหม่มว่าน่าจะหกเจ็ดโมงเช้านะคะ ทุกอย่างราบรื่นดีหมดไม่มีปัญหาแต่พอเข้าไปข้างในแล้ว ไปดูป้ายดูอะไรแล้วนั่งรออยู่ๆป้ายก็เปลี่ยนไป delay นะคะเครื่อง delay เอาเลื่อนอีกแต่ไม่มีใครมาบอกไม่มีใครมาแจ้งไม่มีใครมาเล่าว่าเพราะอะไรทุกคนก็โอเค delay รอเราก็รอ จากนั้นก็เลื่อนอีกนะคะแล้วก็เลื่อน gate นะคะเราก็ต้องวิ่งไปหาที่ใหม่แล้วก็ไปนั่งรอที่ใหม่ที่ตรงนั้นเขาบอกว่าจะบินมาเนิร์นเบิร์กแต่ไม่บอกเวลาไม่บอกอะไรเลยแล้วไม่มีพนักงานมาแจ้งเราเลยนะคะ เราก็รอมีผู้หญิงคนหนึ่งลุกขึ้นมาโวยวายว่าพวกเราจะมานั่งรอแบบนี้ไม่ได้พวกเราเหมือนโดนทิ้งแบบนี้ไม่ได้พวกเราต้องมาร่วมมือกันพวกเราต้องลุกขึ้นมาไปหาเจ้าหน้าที่หรือใครคนหนึ่งคนใดให้มารับผิดชอบตรงนี้ให้มาแจ้งว่าทำไมให้เรารออยู่แบบนี้โดยที่ไม่มีใครมาแจ้งข่าวอะไรกับเราเลย จากนั้นทุกคนก็ลุกขึ้นนะคะแหม่มก็ต้องลุกกับเขาด้วยนะคะก็คือทั้งหมดที่จะขึ้นเครื่องที่มาเนิร์นเบิร์กในวันนั้นนะคะทุกคน แล้ว ก็มีพนักงานมาบอกว่า ตอนนี้อากาศแปรปรวนเครื่องบินยังบินออกจากเนิร์นเบิร์กมาถึงนี่ไม่ได้คือเราจะนั่งเครื่องแบบบิน turnaround นะคะก็คือเครื่องมาจากเนิร์นเบิร์กมาลงที่นี่แล้วก็ส่งผู้โดยสารแล้วเราก็ขึ้นเขาก็รับกลับไปทีนี้เขาบอกว่าพายุเข้าแรงมาก แล้วเครื่องยังออกมาจากเนิร์นเบิร์กไม่ได้ แล้วเราก็ต้องรอพอเขาบอกแบบนี้ทุกคนก็เงียบแล้วก็ฟังเหตุผลว่าเออถ้าเกิดมันมีพายุ แล้วเครื่องต้องต้องบินมาแบบ turnaround เนี่ยเราก็ต้องรอเพราะว่า มันก็เสี่ยงอ่ะโอเคทุกคนก็ใจเย็นรอพนักงานก็บอกว่าโอเคเราจะแจกคนละสิบยูโรคูปองนะคะเราจะแจกคูปองคนละสิบยูโรซึ่งก็เอาไปดื่มไปทานอาหารได้ทุกคนไม่ใช่ดูถูกสิบยูโรนะแต่สิบยูโรทานอะไรได้แม่มไปเดินดูขนมปังแซนด์วิชก็สิบสามยูโร เนาะหรือไปซื้อเครื่องดื่มแก้วนึงอะไรเนี่ยมันก็ไม่พอโอเค ก็ไปเดินดูถ้าไปทานแฮมเบอร์เกอร์แมคโดนัลด์อะไรก็ได้ชิ้นที่แบบเล็กๆที่ไม่ค่อยมีอะไรข้างในอ่ะแบบนั้นนะคะ รอแล้วรอเล่ารออีก ทุกคน รอจนถึงแปดชั่วโมง ทุกคนเคยไหมคะเครื่องบิน delay ปล่อยให้เรารอถึงแปดชั่วโมง ซึ่งมันมันมันเยอะมาก สำหรับแหม่มเนาะแหม่มไม่เคยไม่เคยรอนานขนาดนั้นแล้วแหม่มก็ ตอนนั้นนะตอนนั้นยังไม่ได้ทำช่อง YouTube ไม่ได้อะไรก็โพสต์ในเฟซนะคะแค่รูปเดียวคือ save แบตเตอรี่ในมือถือ คือเขียนอะไรก็รีบปิดแล้วก็เขียนมาบอกทางบ้านว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะตอนนี้ยังอยู่ที่มายอร์กายังบินไม่ได้เครื่อง delay เครื่องมัน delay เขาบอกว่าพายุเข้าจากนั้นทางบ้านนะคะลุงก็เขียนมาบอกว่าพายุเข้าหนักหนักมากๆหนักแบบแบบอธิบายไม่ได้ต้นไม้ต้นใหญ่ที่อยู่หลังบ้านเราคือต้นใหญ่มากๆอยู่มาไม่รู้กี่ชั่วอายุคนแล้ว โค่นล้มอ่ะทุกคนต้นไม้ที่ริมทางอ่ะต้นไม้ใหญ่ๆโค่นล้มเต็มไปหมดเลยทุกคนเพราะว่าพายุเข้าหนักมากลุงบอกว่าไม่ต้องซีเรียสถ้าไม่ได้บินก็ยิ่งดีหลังจากแปดชั่วโมง แหม่มจะได้บินหรือไม่ แล้วพายุเข้ามันหมดไปตอนไหน นาทีระทึกใจนอกจากรอเครื่องแปดชั่วโมงแล้วแล้วได้คูปองสิบยูโรเนี่ยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรแหม่มขอมาต่อคลิปหน้าอีกนะคะทุกคนแล้ว คอยติดตามคอยกดกระดิ่งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแหม่มเนาะใครชอบแนวเรื่องเล่าของแหม่มเรื่องนินทาชาวบ้านเรื่องแหม่มเรื่องสามีเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรก็เขียนกันเข้ามานะคะถ้าแหม่มมีนะแหม่มก็จะมาเล่าให้ฟังมีเพื่อน เอฟ ซี คนนึงหรือว่าพี่คนนึงเขียนว่าเล่าเรื่องหลอนมั่งสิผีเยอรมันอะไรอย่างนี้นะคะ แหม่มมาอยู่ที่นี่ยี่สิบกว่าปีแหม่มยังไม่เคยเจอผีเยอรมันเลยแหม่มชอบไปที่สุสานนะคะไปคนเดียวด้วยนะคือตรงนั้นเนี่ยเขาจะเงียบแล้วก็มีดอกไม้สวยๆเขาแต่งหลุมศพสวยๆทุกคนแหม่มชอบไปนะไปหาโอมาบ่อยๆแล้วก็ไปเดินดูไปอะไรนะคะยิ่งช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยที่นั่นจะสวยแต่แหม่มไม่รู้สึกกลัวแล้วก็ไม่รู้สึกว่าเห็นผีนะคะและในตึกที่แหม่มอยู่เนี่ยทุกห้องที่อยู่ข้างๆแหม่มเนี่ยเขาตายกันไปหมดแล้วแหม่มรู้จักเขาทั้งนั้นนะ มันก็ไม่มีอ่ะ ไม่มีอะไรที่น่ากลัวเรื่องหลอนเนี่ยแหม่มเคยเจอที่เมืองไทยนะคะตอนนั้นที่บริษัทย้ายแหม่มไปที่ระยองแหม่มเคยเจอแบบหนักมากอันนี้เรื่องหลอนที่ระยองถ้าใครอยากฟังลงชื่อไว้เดี๋ยวแหม่มจะมาเล่าให้ฟังนะแต่เนี่ยเรื่องมันนานมาแล้วนะแต่ไม่ลืมนะสมัยนั้นเนี่ยเราไม่มีกล้องไม่มีมือถือไม่มีอะไรเหตุการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแหม่มก็จะเก็บเอาไว้ในความทรงจำในหัวของแหม่มนะมันก็เลยเยอะอยู่ในนี้นะคะและเรื่องราวต่อไปนี้นะคะว่าแหม่มจะได้กลับเยอรมันในวันนั้นไหมระทึกใจยังไง แหม่มมาขอมาต่อคลิปหน้านะคะทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วก็คอมเมนต์นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้แหม่มกะปิเสมอมานะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วบินไปไหนขอให้ปลอดภัยขอให้ไม่ดีเลย์นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ